สวัสดีจ้า มาพบกับช่องหนูนาอีกแล้วเนาะ ห่างหายไปนานวันนี้จะพามาชมสวนผักอยู่หลังบ้านเนาะ ตอนนี้หน้าฝน บ่แม่นหน้าฝนดอกมันหน้าร้อนของประเทศฟินแลนด์แหละ แต่ว่ามันก็ฝนตกเรื่อยๆตอนนี้ ดูผักสวนหลังบ้าน ต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นผูกปลูกเอ่อถั่วลันเตาแล้วก็ถั่วคล้ายๆถั่วถั่วฝักยาวบ้านเองเนาะ นี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้งกับคะน้าปลูกอยู่ในกระถางเดียวกัน ปลูกปนกันไปเลยจ้า อันนี้ก็จะมีโรยเอาไว้ก็จะเป็นเห็นตอนนี้เห็นต้นหอมกำลังงอกแล้ว มีต้นหอมแล้วก็มีใบแมงลัก มีโหระพา แล้วก็มีผักชีจีนเนาะ ต้องในกระถางนี้ปลูกผสมกันเลยตอนนี้ อันนี้ก็เป็นคือว่าผักพวกที่เหลือเศษเศษเศษแล้วก็เอามาปักเอาไว้มันก็เกิดอยู่นะ นี่ อันนี้เป็นต้นอันบวบหรือเปล่า บวบของฟินแลนด์ อันนี้คือผักที่กินแล้วมันเหลือ อันนี้ก็เป็นผักกุนเอ่อผักกวางตุ้ง เป็นกระถาง อันนี้ก็เป็นพวกเบี้ยพริก แล้วก็มะเขือ ปลูกช้าเกินไปต้นมันก็เลยน้อยเลยบ่รู้จะใหญ่ อั่น ใหญ่ได้กินทันหนาวบ่ นี่ก็อีกสวนหนึ่ง อีกห้องหนึ่ง บ้านพักอีกหลังหนึ่งก็คือนี่มีต้นแตงกวา มีคะน้า แตงกวานี่ อันนี้คือว่าปลูกอะสวยมากเลย สวยงาม มะเขือเทศ คะน้า ผักบุ้ง กวางตุ้ง คะน้าก็จะเยอะจักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าชอบเป็นคนชอบกินผัดคะน้า นี่แหละสวนผักของคนต่างแดน สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เกิดมาก เกิดเยอะมาก แต่บ่รู้ว่าจะได้โตขนาดไหนนะ รอ รอดูกันต่อไป นี่แหละจ้ะสวนผัก